แต่มินทาก็ไม่น่าทำกับย่าแบบนั้น ย่าเขาผิดอะไรอะลูก มินทา เวรกรรมที่เจ้าสร้างเอาไว้ เจ้าชดใช้ชาตินี้ก็ไม่มีวันหมด พ่ออยากจะถามเจ้า เพราะว่าเจ้าคือสายเลือดของพ่อรามินทร ตอบพ่อซะหน่อยสิลูก เจ้ารักแม่เจ้าหรือเปล่า
รักไหมอะค่ะ
เจ้ารักแม่ พ่อแม่นี่คือผู้บังเกิดเกล้า เปรียบเสมือนพระองค์หนึ่ง ที่ให้ลูกได้บูชากราบไหว้ ในเมื่อเจ้ารักแม่ของเจ้านี่คือนาตยา พ่อรามินทนก็รักแม่ของพ่อเหมือนกัน ในเมื่อมึงรักแม่มึง กู ก็รักแม่กูไอ้บ้าซบไป
รามินทรรามินทรทำไมพี่ทำแบบนี้ มินทร
มาแล้วหรือไง ไอ้มินทา
พี่มินทร
เมื่อมองเห็นหน้ามึงนั้น ความแค้นที่มี ถึงขั้น ให้อัดอั้น นั่งอึ้ง
พี่อย่าได้โกรธ
ข้าชั่ว
จงโปรดอภัย อย่าใจร้ายเลยน้องทำใจเย็นๆเพราะพี่เป็นพ่อ อภัยกับน้องครั้งหนึ่ง
ไม่คิดก่อเหตุไม่เจตนา ฟังลูกนินทรา สักนิด เรื่องที่ประดัง เมื่อครั้งอดีตเพราะลูก มีคิดไม่ถึง
ความแค้นที่เก็บ กูนี่เจ็บในใจ ไม่ขอ อภัย ให้มึงไอ้ชาติชั่ว ยา
รามินทร ทำไมพี่ใจร้ายกับลูกแบบนี้ พี่เป็นคนบอกเองถ้าลูกมาขอขมาพี่ ก่อนตะวันตกดิน พี่ จะให้อภัยลูก แต่สิ่งที่พี่ทำกับลูกมันคืออะไร
นาตยา ถึงมันจะเป็นลูก แต่สิ่งที่มันทำกับพี่และก็แม่ของพี่ พี่ไม่สามารถให้อภัยกับมันได้ เจ้าพูดได้นันตยา เพราะไม่ใช่แม่ของเจ้า คนที่ตายคือแม่พี่ดาวิทนเจ้าพูดได้
พี่ดำทน
มันยังบอกอยู่เลยไม่ได้ยินหรือไง มันรักแม่ พี่ล่ะ พี่ก็รักแม่พี่เหมือนกัน
ฉันก็รักลูกฉันเหมือนกัน ฉันบอกแล้วว่าลูกกลับมาลูกไม่รู้ ขอโอกาสให้ลูกได้บวชเพื่อล้างบาปให้กับตัวเองแค่นี้พี่ให้ลูกไม่ได้หรือไง
ได้ อยากบวชนะใช่ไหม ทุกคนฟังให้ดีนะ อีกสามวัน ฉันจะจัดงานบวชขึ้นที่บ้านหลังนี้ คนหน้า นั่นคือสิงห์ไพรคนเดียว บวชบนบ้านหลังนี้ได้ ส่วนคนอื่น ถ้าอยากจะบวช ไปบวชที่ไหน ก็ไป
พี่ดาวิทอน พี่ดาลูกแม่ ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องเสียใจ
สร้างความเสียใจกับนาตยา พร้อมด้วยมินทรา
ไม่เป็นไรนะลูก